อันยอง ในที่สุด skin น้องลูก้าก็มาแล้วทุกคน ชอบชอบมาก Oh my god สวยอ่ะ โอ้โห โอ้ย ดูสิ โอ้โห ทุกท่วงท่าคือสวยมาก Oh my god ฮ่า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 โอ้โห น้องคุกเข่าอ้อนวอนเลย อ๋อ กินเกลือ อ๋อ แล้วไป <laughs> นึกว่าคุกเข่าทำอะไร โอ้ย แต่มันสวยนะ แต่คือแบบ แบบว่าทุกคนดูดิ มันคือแบบ เนี่ย <laughs> บ่มีแล้ว บ่มีแล้วเงินนะเบิดแล้ว ก็ใช้บัตรเช่าไปก่อน บ่มีแล้วเงินนะโอ้เปิดแล้วโอ้โหสิขายไตแล้วเนี่ยเออ ก็สู่คนใดเด้อที่อยากสนับสนุนคอยก็สนับสนุนใดคือการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ขายตรงขายตรงเออทุกคนรีบกดกันมาเหอะมางั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า let's go โอ้ยเราจะเหนือเพื่ออะไรครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหเกิดกลาง map เลยดอกโอ้โอ้เอ้ยมีเครื่องกลาง map โอเค แล้วก็เออ หาคนเชื่อมเครื่องก่อนเออไม่มีใครเชื่อมเลยเหรอ งั้นก็เชื่อมไปมั่วๆก่อนก็ได้กันโอเค เออมีคนปั่นไหมโอเคไม่มีเลิศมากกูเชื่อมมาเครื่องเลยของกูเนี่ยฮะลูกก้าโอ้ยโอ้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้นเฮ้ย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 อยู่ไหนอะโอ้โหเอาหวัดดีจ้าพี่จินตลาอุ้ยพี่จินตลาพี่จินตลาทำอะไรเยอะทำอะไรเยอะใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ใจเย็นเอาว่าไม่พังหรอไม่พังก็วนนะครับไม่พังก็วนนะครับมาดีมาดีพี่จินตลาทรงผมพี่ไปตัดร้านไหนมาเนี่ยโอ้โห จินตลาเหลือเกินเฮ้ยบอกเพื่อนก่อนผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันตามมาเปล่าตามมาเปล่าเอ้ยเอ้ยเพื่อนอยู่ข้างหน้าขอโทษ I'm so sorry ฉันไม่ได้ตั้งใจจะจูกเขาเครื่องน่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะง้างเอาเอา เอาจะเอายังไงกับชีวิตเนี่ยฮะพี่จะเอาไง เออตีอะไรตีลมคมกิบเอาวะเอาวะตามมาเปล่าตามมาเปล่าโอ้โอ้โอ้ตามมาว่ะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราฉีกออกให้เพื่อนเขาตามมาปะโอเคเอาเอาเพื่อนหวัดดีหวัดดีผู้ป่วยหวัดดี เอ้ยฉันขอโทษฉันขอโทษที่ฉันจูเข้าเครื่องฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ เอา เขาไม่ตามแล้วเหรอ เฮ้ย เขาไม่ตามแล้วเอา เอาเขาไม่ตามแล้วโอเคเดี๋ยวเราเชื่อมเครื่องไปเออ เครื่องนี้แล้วกันมา โอเคเขาไม่ตามแล้วสวยฮะ มีคนปั่นบอกว่าไม่มีคนปั่นโอ้ไม่เป็นไรเออเชื่อมทิ้งไว้ก็ได้ โอเค เป็นไงอุ้ยสวยว่ะ skin เนี้ย สวยทุกคนดูเออเครื่องอ้าว อ้าว What the fuck What the fuck ไง อะไรครับเนี่ยเรามันจะบอกให้ดูไว้นั่นเลยที่ที่เชื่อมเออที่เชื่อมอะไรนะที่เชื่อมที่เชื่อมสายอากาศอ่ะโอ้ฮะ พี่จินตลานี่ก็ไม่ให้ดูหน่อยเลยเลย เออเครื่อง เครื่องตรงนั้นเหรอโอเค มาน่าทุกคนดูดิมันเป็นดาบปากดินมันสวยมากโอ้ my god แล้วถามจริงอ่ะโอเค โอเค ต่อยกับกูไหม มึงต่อยกับกูไหมจินตลากูเชื่อมเครื่องไหนก็คือมึงเจอตลอดเลยกูถามจริงกูถามจริงโอ้โห อะไรจะจะเอ้ยเฮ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 ้ยเขาทำอะไรนะเอาเขาตีกันอยู่อะไรจะรู้ใจขนาดนั้นน่ะ เชื่อมปุ๊บพังปั๊บ แล้วก็ตรงกันซะเหลือเกินอะไรครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้วมา เดี๋ยวเราเอาให้เสร็จเลยแล้วก็เออเชื่อมเครื่องข้างตังแมปใช่ไหม เออโอเค เครื่องนั้นก็ใกล้จะเสร็จมีคนปั่นปะวะ เดี๋ยวเราส่งขึ้นไปเลยแล้วกัน มา เขาบอก hunter อยู่กับเพื่อนโอเคอ่ะ What the fuck โอ้โหต้องต่อยกันแล้วแหละจังหวะเนี้ยโอ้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 ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ผมแค่ยอกยอกผมแค่ยอกยอกเฮ้ยใจเย็นสู้สู้ใจเย็นทำไมต้องเหนื่อย <laughs> ทำไมต้องเหนื่อยไม่เข้าใจอุ้ยอุ้ยโอ้โหตบหลังแอนเลยตบหลังแอนเลยใจเย็นใจเย็น ที่ท้าต่อยเมื่อกี้เนี่ยแค่หยอกเล่นครับแค่หยอกเล่นโอ้โหเอาจริงเลยว่ะเอาจริงเลยว่ะเอาจริงเลยจะช็อตไปก่อนเลยละกันโดนหรือเปล่าไม่รู้ช็อตไปก่อนโอ้ยใจเย็นโอ้ยแค่หลอกเล่นเองนะแค่หลอกเล่นเองโอ้โห โหเขาอาฆาตว่ะจินตลาใจเย็นสู สู ผูปันปันปันโอ้โหห้องใต้ดินอยู่นี่ห้องใต้ดินอยู่นี่แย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 ่ไม่ได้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 เราต้องออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าหลงอ่ะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะเฮ้ยเขาหลงเอาไม่หลงว่ะโอ้โอ้โอ้ไม่หลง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  อย่า ซอยข่อยเน่ซอยข่อยนี่ซอยข่อยเน่โอ้เอาเอาภาพผิดด้าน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  ใจเย็นใจเย็นโอ้ my god โดนแน่ๆเลยโดนโอ้เฮือ โอ้ยปั่นเลยปั่นเลยอีกสองเครื่องเอ้า เอ้า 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 ไม่อุ้มฉันหน่อยเหรอ ถามจริง เอ้าสู สู เอ้า เอ้า <laughs> ปล่อยฉันเป็นเพียงผุยผงของอากาศโอเคโอเคเขาไม่สนเครื่องเหรอมั้งไม่รู้สิ เอ้ยเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าช่วยหน่อยเพื่อนจ๋าอุ้ยอุ้ยเขามาแล้วเด้อเขามาแล้วเด้อ โอ้ยระวัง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 เราโคบอยู่เราโคบอยู่ขอเราโคบอยู่เราโคบขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ตายก็ตาย <laughs> จะเอาอะไรไปรอดครับนี้เอาหอนนอนนอน ซอยโดนเอ้ยซอยข่อยนี้เอ้ยอุ้มเปล่าเขาไม่อุ้มว่ะเอาว่ะเขาไม่อุ้มว่ะเพื่อนจุดได้จุดนะจุดได้จุดเพื่อนโอเคสวยฮะ จังหวะนี้เราก็ เอาเขาเขาง้างกลับมาเขามาเขาเขาง้างกลับมาเขาง้างกลับมา ขึ้นเรือก่อนไหว ไหว จังไงพี่จินตลาเขาอยู่ไหนวะ เขาอยู่ไหนวะเขาอยู่ไหนวะแนมเบิงแน่ อยู่สายว่ะเอา แต่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนให้เป่านกหวีดอุ้ยน่ารักขอบคุณนะครับเอ้ยเอาว่ะเขาอยู่ตรงนั้นว่ะแนมเบิงเขาก่อน <laughs> เขาต่อยกันอยู่ตรงนั้น <laughs> โอเคแล้วก็ประตู ท้ายเรือน่าจะมีเพื่อนเปิดอยู่โอเคเอาไงดีอะเอาไงดีอะ อึบเอา ไม่นะทหารรับจ้างโดนตีไปแล้วเหรอ แย่แล้ว เราไม่มีไทยด้วยอะโอ้ my god แล้วก็ แม่มดสาวก็ไม่มีไทยด้วยเพราะว่ามากับแม่มดสาวก็เลยรู้นั่นแหละเออทุกคน เอ้ยเพื่อนล้มไปแล้วไม่นะ แย่แล้วเอาไงดีอะ เอาจังไงดี แต่ถ้าเราออกสามเราก็ชนะนะเว้ยเอาไงดีวะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเขาก่อนเอาไปวางตรงไหนโอเคประตูเสร็จยังวะไม่รู้ <laughs> ประตูเสร็จยังวะ เออเอาเอาอย่าบอกนะว่าปล่อย หน้านี้ ทำจริงจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยจริงปะเนี่ยปล่อยเหรอ เอ้าพี่จินตลาปล่อยเหรอแล้วพี่ฟาดหนูต้นเกมทำไมอ่ะพี่ไล่ถูทำไม <laughs> เอาเอาเพื่อนสวัสดีครับเอาสวัสดีครับเขาปล่อยจริงๆใช่ไหมอ่ะ ขอแนมเบิ้งเน่ อุ้ยเขาปล่อยว่ะเอ้าเขาปล่อยเขาปล่อยจริง อุ้ยโห ตีออกประตูเลยเอาไงดีอะเอาไงดีอะไอเราก็ไม่กล้าเสี่ยงด้วยประเด็น งั้นเดี๋ยวเราค่อยแอบเข้าไปเลยกันเพื่อนออกไปก่อนก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเนียนค่อยๆเนียนไม่รู้ว่าเขาปล่อยจริงหรือเปล่าน่าจะปล่อยแหละแต่เขาจะไล่ไล่เราต้นเกมทำไมวะเอ้ยพี่ไม่เห็นหนู จะบอกเห็นหอยดอกสูสูเฮ้ยเขาอยู่ไหนวะเขาอยู่ไหนวะโอ้ what the fuck oh my god เอาโอเคโอเคโอ้ยออกก็ได้จ้าไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อเออ เอาแล้วถ้าปล่อย แล้วต้นเกมจะไล่ฉันทำไมเนี่ยโอ้ขอร้องล่ะโอเคอันยองเอาพูดผิด <laughs> โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับอันยองคำสมิดาบ๊ายบาย